สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆครับ อันนี้เราก็อยู่ข่าวคริปโต 2024 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 135 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ Binance Futures Next นะ ก็เป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่ Binance เขาเปิดขึ้นมานะ ก็ตามที่เขาแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับแพลตฟอร์มใหม่ที่สร้างขึ้น future ก็ต้องบอกเลยนะ ก็จะเป็นตัวคูณตัวอะไรมากขึ้นนะ แต่ความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้น Binance Future ใช้งานนะ ก็จะให้ผู้ใช้มีส่วนร่วมนะ โดยอันที่น่าตื่นเต้นก็เป็นการเหมือนเปิดเหรียญใหม่หรือ สลิดโทเค็นใหม่ โดยอาศัยหลักการกลไกการพยากรณ์ของนักลงทุน ถ้าหากว่า ทำนายถูกต้องนะว่าราคาเหรียญไหนจะได้สลิดบนกระดานเทรดหลักของ Binance ก็อาจจะได้รับรางวัลนะ เป็นตั๋วส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดนะอันนี้ก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะมี 22 เหรียญนะ ก็พบได้ยินข่าว 2-3 วันที่ผ่านมาในBinance Futures Next นะ แต่ตัวนี้ผมก็อันนี้อาจจะใช้กลไกการพยากรณ์ของเหมือนร่วมกันโหวตอะไรทำนองนี้นะมันจะไม่เหมือนกับที่ของ Binance ที่เขาอาจจะเลือกโดยใช้หลักเกณฑ์บางสิ่งบางอย่างนะนี่ตัวนี้ก็มีหลายตัวที่คุ้นเคยของผมก็ Baby Dogecoin นะนี่ก็ค่อนข้างยาวนานนะ ก็รออยู่นะ แล้วอีกตัวหนึ่งชุมชนชิบะเขาก็ ช่วยกันดันนะ แต่ตอนนี้อันดับหนึ่งน่าจะโผล่มันอันดับสองเนี่ย2กับ3น่าจะแข่งกันอยู่นะอันดับหนึ่งมาแล้วนะ จริงๆก็จะมีหลายตัวนะ รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะ ก็จะเป็นการสลิดเข้า Bitkub Next นะก็จะเป็นเหมือนพูดง่ายว่าจะเป็นฟีเจอร์ตัวใหม่นั่นแหละนะ แต่ว่าอีกระดับหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นแบบว่าเหรียญแบบนะมาจากการโหวตนะ ตอนนี้ก็ มีจาก 22 เห็นบอกมี 22 ก็จะมีประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวค่อยดูกันว่า จะเป็นยังไงหลังจากที่เปิดเทรดแล้วนะ ว่ามันจะพุ่งปู๊ดเหมือนอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะ ก็แพลตฟอร์มใหม่ตัวนี้นะ Binance Futures Next นั่นเองนะ โอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะ คลิปเว็บเทรดคริปโตไทยนะ Bitkub Chain อันดับหนึ่งของเมืองไทย Binance ไทยมาแล้วนะรองรับจากกลตถูกกฎหมายนะ Binance หลักเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ2โลก KuCoin Gate.io LBank สายเกม Roblox Rollercoin Bitcoin มาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย